สวท่านหนึ่งที่น่าสนใจที่ลุกขึ้นอภิปรายนะครับนั่นก็คือสวเฉลิมชัยเฟื่องคอนครับที่ถามนายกเรื่องของดิจิทัลวอลเล็ตว่าจะทำได้จริงหรือเปล่าถ้าหากทำไม่ได้ก็ให้ออกมายอมรับกับประชาชนเสียดีกว่าไปเสี่ยงติดคุกติดตารางนะครับในการประชุมวันนี้ครับนะฮะของวุฒิสภาเพื่อการอภิปรายทั่วไป ให้คณะรัฐมนตรีแถลงข้อเท็จจริงชี้แจงปัญหาสำคัญเกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดินโดยไม่ลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสาม นายเฉลิมชัยเฟื่องคอนสมาชิกวุฒิสภาอภิปรายถึงเรื่องที่ดินสปก สี่ศูนย์หนึ่ง เป็นโฉนดที่ดินซึ่งมีปัญหาอยู่ในขณะนี้ ว่านายเศรษฐาจะแก้ปัญหานี้อย่างไรและร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีเกษตรจะมีแนวทางป้องกันไม่ให้เกิดการทุจริตในการออกโฉนดที่ดินสปก สี่ศูนย์หนึ่ง อย่างไร นอกจากนี้ยังมีเรื่องปัญหากฎหมายเกี่ยวกับการประมงปัญหาการศึกษาการปราบปรามผู้มีอิทธิพลมีการขึ้นบัญชีไว้เท่าไหร่โดยเฉพาะจังหวัดภูเก็ตนายอำเภอออกใบอนุญาตให้ชาวต่างชาติมีและใช้อาวุธปืนได้เท่าไหร่ อนุญาตให้ชาวต่างชาติพกปืนติดตัวได้กี่กระบอกรวมถึงปัญหาหนี้ครัวเรือนนายเศรษฐาจะแก้อย่างไรสวเฉลิมชัยยังอภิปรายถึงโครงการดิจิทัลวอลเล็ตว่าพรรคเพื่อไทยเคยประกาศนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านกระเป๋าเงินดิจิทัลวอลเล็ต ให้ผู้มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไป ห้าสิบหก ล้านคนโดยใช้จากงบประมาณปี หกเจ็ด ซึ่งประกาศทุกเวทีหาเสียงว่าจะไม่กู้เงินแต่ตอนนี้เป็นอย่างไรและยังไม่รู้ว่าจะไปทางไหน
สวเฉลิมชัยก็เลยตั้งข้อสังเกตค่ะ คือการประกาศเช่นนี้เนี่ยมีลักษณะสัญญาว่าจะให้นะคะ ซึ่งอาจจะผิดพรปว่าด้วยการเลือกตั้งสสมาตรา เจ็ดสิบสาม วงเล็บหนึ่งที่ห้ามไม่ให้ผู้สมัครผู้ใดเสนอให้หรือสัญญาว่าจะให้ หรือจัดเตรียมว่าจะให้ทรัพย์สิน หรือผลประโยชน์อื่นใด มีโทษจำคุก หนึ่งถึงสิบ ปี ปรับ สองหมื่น ถึง สองแสน เพิกถอนสิทธิ์ ยี่สิบ ปีค่ะ และจนถึงขณะนี้นโยบายแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตก็ยังไม่มีความชัดเจน ว่าจะนำเงินจากไหนนะคะ หน่วยงานไหนจะรับผิดชอบ และนโยบายดังกล่าวจะดำเนินการได้หรือไม่สวเฉลิมชัยบอกค่ะว่าเรื่องนี้ปปช.บอกว่าการหาเสียงแบบนี้เนี่ยจะเป็นบรรทัดฐานของพรรคการเมือง หาเสียงไว้อย่างไรก็ได้ เมื่อเป็นรัฐบาลแล้วไม่จำเป็นต้องปฏิบัติตาม ปปช.จึงขอให้กกต.ตรวจสอบว่าขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่ เพราะเป็นการดำเนินนโยบายที่ไม่ตรงปกกับที่หาเสียงไว้ หากขัดเนี่ยก็เป็นการจงใจปฏิบัติหน้าที่หรือใช้อำนาจขัดต่อบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ ฉะนั้นเพื่อให้การปฏิบัติหน้าที่ของกกต.และครม.โปร่งใส มีบรรทัดฐานถูกต้องตามรัฐธรรมนูญ จึงขอให้ปปช.เข้ามาไต่สวนตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยค่ะ หากเห็นว่าผู้นั้นกระทำผิดให้ดำเนินการตามนี้นะคะ ถ้าเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามจริยธรรมอย่างร้ายแรง ก็ให้เสนอศาลฎีกาแผนกผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองวินิจฉัยไปเลยค่ะ
โดยการที่รัฐบาลบอกว่าจะออกเป็นพรบกู้เงินนั้นรัฐบาลที่ผ่านๆมาออกเป็นพระราชกำหนดทั้งสิ้นเพราะการออกเป็นพรบใช้เวลานานต้องผ่านทั้งสสสวและศาลรัฐธรรมนูญแบบนี้จะเร่งด่วนได้อย่างไร และเรื่องการแจกเงินก็แจกตามปกติไม่ต้องกู้ เงินก็ให้จ่ายเป็นเงินบาทจะลดความเสี่ยงต่อการขัดต่อวินัยการเงินการคลังของรัฐ ไม่สร้างหนี้สาธารณะ แล้วนายเศรษฐาจะเดินหน้าต่ออย่างไร เลือกตั้งครั้งหน้าจะตอบประชาชนอย่างไร สวเฉลิมชัยย้ำว่าพอเป็นรัฐบาลก็เจอโรคเลื่อนอย่างไม่มีกำหนด นายจุลพันธ์รัฐมนตรีคลังนั่งอยู่ตรงนี้ก็บอกว่าแจกแน่นอนแต่ไม่รู้เมื่อไหร่ เพราะมีคนคอยดักตีหัวอยู่นะเหมือนที่เอาไปถามคุณจุลพันธ์เมื่อกี้
อืม
ผมถามว่าจริงหรือไม่ ถ้าไม่แจกก็เจ๊งเลย ย้ำว่าหากทำไม่ได้จริงๆก็ยอมรับกับประชาชนเถอะ ดีกว่าไปเสี่ยงแล้วติดคุกหัวโตครับ